มาไทยนี่
ครับ
คนนอกตะวะนะ
ที่ไหนที่นี่
เจ้าคุณแหม
ปุ่นอ๋อ
คนนักแต่นะ วะเขาได้ปลาตาเลียงกันมากอ่ะ
ครับ นี่มาตะกี้นี่ครับนี่
ครับมาตะกี้นี่อ่ะ
โอ้ได้เยอะอยู่เนาะป่ามื้อนี้เอาไปเนี่ยจะได้เป็นห้าก็ว่าไปอัน ทอดก็จะได้ป่าอย่างนี้ส่วนมาก
ปลาซิวเจ้าเป็นปลาซิวปลาขาวเนี่ย
แอปเนาะ
เจ้า
อ๋อ
เอาไปแอบเนาะ
ครับ
ตั้งแต่กันได้เหรอ
ฮะตั้งกำเดียวยกกำเดียวยกเองเนาะ
เจ้า
โอ้สบายนะหอมนี่ <laughs>
หอมนี่ นี่นะทำอะไรบางตั้งที่เกาไปกำได้ไหนนะ
ครับ อืมไหนเขาละปลาซิวปลาขาว
เจ้านี่ละ
ปลาแว่น
ปลาแว่น
ปลาแว่นก็เอากะ
เอากะเอาไปทอด
ปลาแว่นทอดนี่
เจ้า
อืมนี่ปลา
ให้ตาเลียงด้วยนะ
ปลาตาเหลืองนี่คือปลาเนี่ยปลา
เนี่ยปลาอย่างก็อย่างก็ที่เป็นห้องอย่างก็
ปลาสร้อยก็ว่าปลาเนี่ยปลา
ปลาอย่างก็
สลิด
เออปลาสลิดนั่นแหละ
อ๋อครับ
ภาคกลางห้องปลาสลิดเนาะ
ครับ
ถ้าห้องตาตาเหลียงแต่ตอนนี้ช่วงนี้มันไข่นะ
ครับ
อืม
อืม
วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
ครับ วิถีชีวิต แม่ชื่ออย่างไรครับ
อ๋อชื่อชื่อวันเพ็ญเจ้า
แม่วันเพ็ญบ้านปะแฝกเนาะ
หมู่ห้าเนาะ
<laughs> สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะหลังจากที่ตะกี้นี่ผมก็ได้ พาท่านผู้ชมไป สำรวจดูในกลางหนองเล็งซ้ายครับว่าตอนเนี้ยน้ำมันระดับเพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ยมันมี ความเขาเรียกว่า ผลกระทบกับอันพื้นที่ในหนองจะได้พ่องก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นจะได้ก็ดูคลิปก่อนหน้านี้นะแล้วก็ ในคลิปแรกที่ผมเปิด หัวคลิปตอนที่เข้ามาสำรวจในกลางหนองผมก็ได้ปะเจ้าบ้านเปิ้นบอกว่า อ่าตอนเนี้ยครับระดับน้ำที่สูงขึ้นเนี่ยมันยะฮือน้ำดันขึ้นมาท่วม นาเจ้าบ้านตั้งฝั่งบ้านปะแฝกบ้านดงบุญนาคนะฮะ เยอะอยู่นะผมก็เลยลองขี่รถเคียงเข้ามาพอบังเอิญว่าปะกับอันแม่อย่างครับแม่
วันเพ็ญเนาะ
วันเพ็ญนะครับกำลังตั้งจำนะครับเนาะ นี่ ก็เลยแวะพอเปิ้นเห็นน้อยนะฮะ นี่ฮะ
ได้ปลาอยู่นะ
นี่ฮะโอ้โหมา กำเดียวผมได้เนี่ยวางยกวางยกนี่ได้เป็นถุงนะครับนี่
เหมือนจะ
อ่า หอมนี่มีไข่รูตัว
แรงมันแรง
<laughs> ครับ
มันขำละ
ครับ โอเค ตรงนี้อัน ตรงแถวนี้นี่น้ำท่วมมันครับแม่
ก็ปีนี้สองเตื้อแล้วนะเจ้า
สองเตี้ย
เจ้า
ช่วงช่วงช่วงนี้ครับอันก่อนหน้านี้มันช่วงไหนครับเนี่ย
ช่วงกรกฎานี่กะเออขึ้นปลายเดือน มิถุนาเนาะ
อ่า อ๋อก็คือเกือบปีแล้วเนาะ
เจ้าดูอืม
นี่ได้ไปนี่
ปลาขาวเจ้าปลาขาว
อ่าปลาขาวตัวใหญ่
เป็นไงเนาะ
อ่าตัวใหญ่มาละ
อ่ามาละ
ปลามูนี่นี่ แอป
แอปเหมาะเนาะ
แอปเหมาะครับนี่
เจ้า เอาบ่อแบงไปกินบ่
อืม โอ้บ่เป็นยังครับผมปุ่นปลาเลอครับ
เจ้าก็มาตั้งกี้นี่
ครับ อืม เนี่ยหนองเฮานี่สุดยอดของแหล่งอาหารแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นเจ้า
นี่ฝนตกมาไม่ได้นี่ บ่คาด นี่ครับขอหื้อมันมาเตอะเนาะ
เจ้าเนาะ
โอ้สุดยอดครับ
เจ้า
อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองป้าท่านผู้ชมขอบคุณนะครับแม่ครับ
เจ้า
นี่ครับ ปีนี้ น่าจะสองเตี้ยแล้วนะครับสำหรับ น้ำท่วมนะครับแม่เป็นอยู่บ้านประแฝกนี่นะฮะ อันนี้จะเป็น อ่า บรรยากาศน้ำท่วมนาเข้า ตีระดับน้ำมันดันขึ้นมานะครับมันไหลระบายไปบัดตัน นะเพราะว่ามันไปตึกตีอันฝายน้ำล้นของหนองเล็งซ้าย ก็ ถ้ามีน้ำ นัก ปุ๊บนี่ก็โอ้ดูว่าสุดลูกหูลูกตาเลยเหมือนกัน ฟังบ้านดงบุญนาค บ้านปะแฝกนี่นะฮะ โอ้ท่วมหมดเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้ผมขี่รถเครื่องเข้ามาจากต่อคอนเวิร์ตกูตีอันหนองเล็งซ้ายนะผมขี่รถเครื่องเข้ามาตัวเส้นนี้แล้วมาเอ่อตึก สุดในนี้แล้วก็มา อันเริ่มต้นถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ นี่ครับก็เป็นผลกระทบของ อ่าน้ำฝนจากการตกมาสองสามวันก่อนยังต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็น้ำมันมาขัง จุอยู่ในนี้หนองเล็งซ้ายของเขาเต็มอัตราแล้วก็ดันขึ้นมาทางบนครับน้ำระบายจาดน้อยนะฮะ แต่ ตรงแถวนี้ก็โดนน้ำท่วมหมด แม่มได้ยานะต้นนี้นะครับเนาะ
ได้ยาเจ้าอูทั่วปลา
อ่า
ปลาหมอก็มีนะ
ปางก็
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาสะเด็ด
ปลาสะเด็ดนี่นะ
เจ้า
อ
เด็ดปลาหมอปลา
ืม
ไอ ปลาเหลืองเนาะ
ครับอืม
ต้องตั้งเหมือน
ต้องตั้งเมินนะครับเนาะ วางยกวางยก <laughs> ครับ
อ่า
นี่ครับหน้ามันก็จะไหลอันนี้มันเป็นห้อง ห้องเมียงนี่มันมาจากไหนนี่แม่
ไหนเจ้า
ตีแล้วมันไหลมาเนี่ย
มาจากไอ้ปลาแฝกมาจากน้ำน้ำลาวอ่ะเจ้า
น้ำลาว
แม่น้ำอิงเนี่ยเป็นแม่น้ำไอ้ คุณอาจจะตั้ง ตั้งพุ่นมาเนาะเป็นไอ้แม่น้ำลาวมา
ครับ อืม
แม่น้ำจากไม่สวยมาเจ้า
ครับมันมาจากดอยพึกไหนพึก
ตรงนี้เจ้า
พึกนี่กะ
เจ้ามาจากน้ำห้วยปลาแฝก
อ๋อห้วยปลาแฝกแล้วมาเพ่
เจ้า ลูกปลานักๆนะ
อ่ะ ป่ามันว่ายขึ้นหรือว่ายลง
ตีมันขึ้นลงลงมาหมดแล้วนี่
ศูนย์ห้าศูนย์ห้านะครับเมาหน้ามันผมด้วยนะ โอเคครับ
ไปปุ่นจะได้ปลาข้าวนะไปทำหน่อยไปนะ
ครับ
ตีไปปลาละ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้า
อ่านี่ครับเป็นจุดที่ผมเข้ามาสำรวจนะเนี่ยเป็นทางที่จะไปเนี่ย บ้านสละวังทองนะบ้านหนองสละแล้วก็บ้านดงบุญนาคนะเป็นเส้นทางนี่ อ่า แต่เดี๋ยวเขาจะลอง ขี่รถเครื่องย้อนไปนะ มาดูครับบรรยากาศ ของสองฝากฟังเป็นจะได้เดี๋ยวลองพอนะฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นผลกระทบจากอัน ระดับน้ำที่มัน เออล้นดันขึ้นมานะฮะ ประมาณหลายพันไร่อยู่เหมือนกันครับถ้ามองแล้ว อืม เนี่ยอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่จากบ้านปะแปกลัดไปหาหนองเล็งซ้าย ช่วงนี้ไข่มีจำมีแหนี่ รีบๆเอามาเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำมันลดลงก็ การหาปลายังก็จะได้น้อยลงแล้วครับ เส้นทางนี่ก็ถือว่าผมกำลังเคยมาเป็นครั้งแรกครับ ปกติก็บ่ได้ผ่านมาเส้นทางนี้ ผมรู้ว่ามันมีทะลุเข้ามาหาทางบ้านหนองสละวัดไผ่พนี้ได้ตัวนะฮะ ในสองข้างทางนี่น้ำท่วมหมดนะฮะ นี่ครับ ก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ช่วย แก้ปัญหาตรงนี้ให้ชาวบ้านเขาตัวนะครับเนาะว่าเขาจะมีวิธีป้องกันจะได้ เวลา ฤดูน้ำหลากมานี่การระบายของหนองเลงทรายมันจะสามารถ ระบายได้ตัน เมื่อมีผลกระทบกับ นาเข้าของชาวบ้านเพิ่นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น ปัญหาที่เขาเพิ่งจะเจอปีสองปีนี้ครับ เพราะเจ้าบ้านก็ เคยบอกว่า กูเตียมันบ่ใครท่วมนักขนาดนี้นะแต่ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ทดลอง ปิด ประตูน้ำ ในการขุดลอกหนองเล็งซ้ายนะ พอระดับน้ำมันล้นฝายน้ำล้นปุ๊บนี่ น้ำจะท่วมนาทันทีครับ นี่ครับ โอ้ น้ำเยอะครับ น้ำมันทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะมาโผล่ที่หนองเล็งซ้ายนะฮะตรง คอนเวิร์ตกู้นะฮะเป็น ประตูระบายน้ำสองต่อติดกันเนี่ยนะฮะ ซึ่งตะกี้มันแม่ผมบอกว่าข้างหน้าเนี่ย มีคนตอดแห่สอบป่ากันนักอยู่นะ ผมก็ได้ก่ายมาแล้วรอบนึงแล้วตะกี้ เดี๋ยวเราลองมาแวะพอจุดนี้เขาได้พอมันแล้วนะฮะ โอ้ นี่กำลังมาก็ว่าจะกำลังจะปิ้งเลย
จะพลิก
ได้ก่อนเนาะ ได้อยู่ ก็จะปิ้งกันแล้วเนาะ ได้นักก็ครับนี่
อ๋อได้ได้ข้อง
ข้อง
ปลาสไก
ปลายังก็
สไก
ปลาสไกคือปลาอย่างเงี้ยเนี่ย ปลาปลาสไกคือปลาอย่างเงี้ยครับนี่ ลองเปิดมาครับ
ปลาตัวน้อยๆ
อ๋อ นี่ปลากัดอ๋อปลากัดจีนปลากัดจีนเนาะ
อ่าปลากัดนะกะ อืม
อ๋อโอ้นี่เนี่ย นี่เรียกว่าปลาสไก ปลากัดจีนนี่ แอปปลาจัดหม้อนี่ นี่ผมพยายามจะเล็งเพราะว่ามันมีปลากัดเมียงปลากัดไทยพองก่อนเนาะ บ่มีเขาเนาะ
มันจะมีปลากัดแล้วนะ
ปลากัดเมียงมีแล้วเนาะ นี่ครับ เป็นปลากัดจีนไม่หมด อืม นี่ครับ
พอพอฝนตกปุ่นนะเขา มันเนี่ย
ฮะ
อันนั้นแหละตีหาเนี่ยโป๊กนะ
อ๋อ
เข้าไปสักไกลอะ
ครับ
โอ้ย
ปลาเขาอันสามจองเสีย
โอ้มีซาลาเปาพอดี
ทายทายตอนเปิดได้ป่านั่นเปิ้นบ่ได้ป่าไปทายเปิ้น
<laughs> โอ้นี่มาต้องห่วงว่าไอ้กล้องไปหาก็ได้ป๋าแล้ว แกนได้ครับนี่
แกนห้าบาทครับ
แกนห้าบาท เอาสักสองแกนแล้วครับ
สักสองแกนเอาไส้อย่างดีไส้หวานไส้เค็ม
ครับ เอาใส่เอาอย่างละหนึ่งกันแล้วกันเอาจิ้มพอ
อย่างละหนึ่ง ปีเสียได้น่องมันปะ
ครับเราต้อง ทดลองกัน เดี๋ยวมาเอานะครับ อ่า ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวก่อนมากินห้องต้องสักหน่อย ปลากัดจิ้นนักเนาะ โอ้ดู
อ๋อแม่นะอันเบสเอาซองมาให้
เออ
เออถ่ายวิดีโอล่ะ
ครับ โอ้ ปลากัดจีนปลากัดเมียงบะมีนะแม่เนาะ
ตอนนี้
โอ้
มองจะปากแกกิน
อันเนี้ยปลากัดจีนเนี่ยมันไปกินไข่ปลากัดเมียงเขาให้หมดอะกะ
อืม
โอเคครับอ่ะ ก็สำหรับภารกิจผมวันนี้ก็ถือว่า เอาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะหลังจากที่เราได้ไปสำรวจ ในกลางน้องแล้วก็จนมาดู ต่อคอนเวิร์ตกูนี่ที่ฟังตั้งเหนือติดบ้านปลาแฝก เขาก็ จะได้ข้อมูล มาค่อนข้างเยอะแล้วครับว่าปัญหาในเรื่องของการ ปลูกเก้าไม้ในหนองเลงซ้ายถ้าระดับน้ำมันสูงเกินไปเท่ากับหาพื้นที่ปลูกยากอยู่นะฮะแล้วก็การฟื้นฟูก็จะลำบาก แล้วก็ในการ ทำฝายน้ำล้นในระดับนี้นะมันจะมีผลกระทบต่อ นาข้าวของชาวบ้านเพราะว่าน้ำมันระบายไปบ่ทันระดับมันสูงเกินไปก็จะยะฮือ ท่วมนาข้าวของชาวบ้านตัวนะฮะ แต่ในเรื่องของป่านี่ ได้ประโยชน์เต็มๆครับน้ำมานี่ป่านักนะครับ เดี๋ยวถ้าจะได้ก็ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตรงนี้ช่วยดูปัญหานี้ให้กับชาวบ้านตัวนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ